สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ คุณได้ไพ่แปดดาบกลับหัวส่วนเขาได้อัศวินถือเหรียญ วันนี้ดีขึ้นค่ะ อุปสรรคปัญหาแก้ไขได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ ก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคได้ ก็จะเห็นเส้นทางนะคะ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ส่วนถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็หมายถึงการแก้ไขปัญหาระหว่างคุณแล้วก็คนรัก แฟนนะคะ ได้อัศวินถือเหรียญ อันนี้ไพ่ดีนะคะ ความก้าวหน้าของชีวิต การเดินทางที่ราบรื่น แล้วก็หมายถึงการง้อขอคืนดีกัน การปรับความเข้าใจ มีไพ่ forgiving and learning แล้วก็ don't stop อันนี้การันตีได้เลยคู่ไหนที่ทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะ ไปกันต่อได้ค่ะ จะมีการขอโทษกันให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ คนโสดสนิทมีโอกาสจะได้เจอคนรักเก่า คราวนี้เขาจะกลับมาง้อนะคะ แล้วก็มองว่าคุณเนี่ยน่าจะใจอ่อนด้วย จักรวาลก็บอกนะคะว่าถ้าอยากจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ก็ไปต่อได้ค่ะ